รองโฆษกรัฐบาลนะครับเผยถึงความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือคนไทยในซูดานนะครับบอกว่าขอให้มั่นใจคนไทยกว่า 200 คนนั้นปลอดภัย และก็ได้รับการดูแลอย่างดี คาดว่าจะถึงประเทศไทยนะครับ 27 เมษายน 2566 นะครับจากข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศมีคนไทยในซูดานเนี่ยลงทะเบียนเพื่อขออพยพกลับประเทศไทยทั้งหมด 212 คนครับแล้วก็คู่สมรสชาวต่างชาติอีก 3 คน นัดหมายรวมพลกันในจุดที่ปลอดภัยเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายแล้ว แต่ว่าเนื่องจากระบบอินเทอร์เน็ตเกิดความขัดข้อง เป็นอุปสรรคต่อการติดต่อสื่อสารจึงต้องดูสถานการณ์หน้างานอีกครั้ง ถึงจะสรุปได้ว่ามีคนไทยได้อพยพรวมแล้วทั้งหมดกี่คนนะครับโดยช่วงบ่ายวานนี้นะครับ 24 เมษายนเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรร่วมกับสถานกงสุลเกียรติมศักดิ์ณกรุงคาทูมได้จัดให้คนไทยในซูดานกว่า 200 ชีวิต ออกเดินทางโดยรถบัสออกนอกพื้นที่กรุงคาทูมแล้วนะครับ โดยจะเดินทางไปยังจุดที่ปลอดภัย เพื่อรอการเดินทางออกจากซูดานต่อไป ทางนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานกับมิตรประเทศเพื่อสนับสนุนแผนการอพยพ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียและก็อียิปต์ที่ได้แสดงความพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ทางนี้ได้มีการดำเนินการขออนุญาตเส้นทางบินให้เครื่องบินของกองทัพอากาศไปยังประเทศใกล้เคียงไว้ด้วยแล้ว เบื้องต้นคาดว่าจะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองในวันที่ 27 เมษายน 2566 เวลาประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับ และล่าสุดในเช้าวันนี้คือ 25 เมษายนนะเพื่อนๆนะฮะคนไทย 212 คน และก็คู่สมรสชาวต่างชาติ 3 คน เดินทางถึงเมืองหนึ่งแล้วนะครับอย่างปลอดภัยก็คือพอร์ตซูดาน จากปฏิบัติการของกระทรวงการต่างประเทศวานนี้ และก็จะลงเรือนะฮะของทางการซาอุดิอาระเบียต่อไปยังเมืองเจด้าเพื่อรอการอพยพกลับไทยโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศ ซึ่งขณะนี้ได้รับอนุญาตการบินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกำหนดทำการบินจากไทยไปเจด้าคืนนี้ ทางนี้สำหรับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะถึงนี้สถานการณ์ในซูดานที่เกิดขึ้น เข้าตามเกณฑ์กฎหมายครับคือเหตุจลาจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัย หรือว่าเหตุจำเป็นอื่นๆ สามารถกำหนดวันลงคะแนนใหม่ได้ 2 ครั้งนะครับถ้ายังเกิดเหตุอยู่ครั้งที่ 3 ก็ให้งดการลงคะแนนได้ จึงให้ถือว่าผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรไว้นั้น ไม่เป็นผู้เสียสิทธิ์ที่แจ้งเหตุว่าไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ส่วนจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ต้องไปดูช่องทางกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทย PBS กฎหมายเลข3รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆของไทย PBS ด้วยนะครับ